สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ ก็โฟนโฟนฟรีสไตล์คลิปนี้พามาชมต้นมะยม มะยมดกๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังดกๆเลยโฟนโฟนก็เลย นี่นะคะ มาเก็บภาพไว้นะคะ ดกนะคะ แต่ว่า อันนี้กิ่งนี้จะ นี่นะคะ ดก ดกดีมากๆเลยค่ะ ลูกกำลังอวบๆกินไม่ทันก็สามารถที่จะเก็บนะคะ สอยเก็บไว้ใส่โหลดองไว้นะคะ เพื่อกินนานๆนะคะ แต่ก็แล้วแต่บางท่านชอบนะคะ กินสดก็ดีนะคะ เพราะบางท่านก็บอกว่ากินของดองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาไว้กินนานๆนะคะ ก็ดองใส่เกลือได้นะคะ หรือไม่ก็เชื่อมนะคะ เป็นมะยมเชื่อมคุณโฟนคิดว่าเป็นมะยมเชื่อมจะดีกว่าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกิ่งนี้นะคะ ดกมากๆเลยนะคะ ก็คือต้อง หันกล้องทางนี้นะคะมาสักครู่ย้อนแสงนะคะ นี่โอ้โหกิ่งนี้เยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ยออกลูกเล็กๆเต็มต้นเลยอะค่ะนี่ โอ้ยเกือบจะทุกกิ่งเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีต้นเดียวนะคะ ก็นี่ถ้าเกิดผู้ใดนะคะ สมมติว่าเราปลูกไว้หลายต้นนะคะ มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อมะยมนะคะ นี่โอ้โหดกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวโฟนพามาชมรอบต้นนะคะ นี่ก็โอเคหันไปทางนี้นะคะ เต็มเลย ทุกกิ่งเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ มาทางนี้นะคะ เดี๋ยว จูด นี่ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าดกทุกกิ่งเลยอะค่ะ ดกๆเลยนะคะ ปลูกต้นเดียวคุ้มเลยนะคะ นี่ถ้าเรามีพื้นที่นะคะ สมมติว่าเรามีพื้นที่เราปลูกมะยมไว้นะคะ นี่แค่ต้นเดียวนะคะ นี่ได้ผลผลิตเยอะมากๆเลยค่ะ ลูกเล็กกำลังรอสอยอีกนะคะ นี่ พันธุ์นี้มะยมเขามีพันธุ์หรือเปล่าโฟนก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าต้นนี้ทำไมดกมากๆเลยค่ะ เกือบจะทุกกิ่งเลย นี่มาดูกิ่งนี้นะคะ อันนี้โฟนเดินมาจากทางด้านนู้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ เดินวนรอบต้นแล้วนะคะ นี่โอ้โห เยอะค่ะ ถ้ามีต้นแบบนี้สักประมาณ10ต้นนะคะนี่ ส่วนมากก็ ช่วงนี้โฟนไม่ทราบนะคะ ว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อหรือเปล่านะคะ สมัยก่อนตอนอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ บ้านโฟนก็จะมีต้นมะยมนี่นะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเขาจะมาเรียกซื้อนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะสอยเองนะคะ แล้วก็ นี่ช่างโลขายค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ มีแบบนี้สัก10ต้น20ต้นนะคะโอ้ก็เราก็ได้ผลผลิตดีนะคะ ปลูกมะยม ยังไม่ค่อยเห็นมีพื้นที่ไหนนะคะ หรือว่ามีแต่โฟนอาจจะไม่ทราบหรือเปล่า ไม่เห็นมีนะคะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสวนมะยมนะคะ แบบปลูกมะยมอย่างเป็นทางการอะไรแบบนี้นะคะ ปลูกมะยม แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นผลไม้พื้นบ้านนะคะ แต่ว่า ไม่มีการซื้อขายแบบว่าที่ได้ราคาดีๆนะคะ เป็นผลไม้ที่หล่นเกลื่อนต้นก็ว่าได้นะคะ ถ้าไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อนะคะ คุณโฟนคิดว่ามะยมก็เกิดง่ายแล้วก็ลูกก็ดกด้วย ทำไมไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบทำเป็นเศรษฐกิจได้อะค่ะ ก็คือมี ประเทศไทยเรา มีผลไม้ ประจำอยู่นะคะ ก็คือต้นมะยมนี่นะคะ ทุกพื้นที่ทุกๆจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะ น่าจะทำแบบว่ามะยมเป็นพืชเศรษฐกิจได้นะคะ ก็ จะได้ปลูกนะคะ ขึ้นง่ายโตง่ายแล้วก็ลูกดกด้วยนะคะทำมะยมเชื่อมหรือมะยมกระป๋องนะคะ เหมือนที่ เขาเรียกอะไรผลไม้แบบอื่นที่เขาทำกระป๋องกันนะคะ ทำมะยมอัดใส่กระป๋องมะยมเชื่อมนะคะมะยมดอง แต่นี่โฟนก็พูดไปนะคะมะยมดองไม่โฟนก็ไม่ทราบว่าจะนิยม รับประทานกันหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเป็นมะยมเชื่อมก็น่าจะดีอะนะคะ โอเคโฟนก็ พามาชมมะยมนะคะ ก็วันนี้โฟนไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่กับโฟนฟรีสไตล์คลิปหน้านะคะ จะพาไปชมอะไรนะคะ ติดตามโฟนฟรีสไตล์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ค่ะ คลิปนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ